เมนูนี้มีขายแค่ร้านเดียวในเมืองไทยเท่านั้นค่ะ
กระต่ายป่าวันนี้จะพาทุกคนไปเปิดตำนานหอจดหมายเหตุความอร่อยแห่งเมืองพัทยา
ถ้าคุณนำเท้าบรรจงเหยียบแผ่นดินเมืองพัทยาแล้วไม่ได้กินปลาช่อนโฮกฮือบอกเลยว่าผิด
ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านอาหารป่าในตำนานที่หมิวกินมาตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยค่ะ และเมนูยอดฮิตของเขาก็คือปลาช่อนโฮกฮือ
เนื้อปลาช่อนเด้งๆใส่มาในน้ำต้มยำกะทิเนี่ย
เกิดมาชาตินี้ถ้าไม่ได้ลองที่ร้านเล็กอาหารป่าสาขาสามบอกเลยว่าพลาดมาก
เอาเป็นว่าหมิวมาพัทยาก็คือซื้อกลับจันทบุรีทุกรอบอะ
แล้วดูสีกวางผัดเผ็ดใส่กระวานเขาสิคะ แดงฉานบอกเลยว่าถึงเครื่องมากปลาช่อนลุยสวนก็ให้มาตัวใหญ่เบิ้ม
เนื้อปลาช่อนเด้งๆใส่กินคู่กับสมุนไพรคือได้มาก
แล้วหัวน้องก็โตมากเช่นกันค่ะ หรือใครชอบกินยำแนะนำเป็นยำถั่วพูโบราณเลยค่ะ และแกงคั่วหอยขมจานนี้
รสชาติแบบสมัยคุณย่าคุณยายทำให้ทานเลยทุกคน
ทานคู่ข้าวสวยร้อนๆก็คือดีมาก ตามมาด้วยปลาเนื้ออ่อนชูชีหน่อยก็คือเข้ากันเข้ากันค่ะ แกงกะทิมันเป็นอะไรที่ต้องกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆเนาะแบบนิพพานได้เลยนะ
แล้ววันนี้เมนูจานโปรดของแม่หมิวเองค่ะ เป็นหลนปลาเค็มที่พอยกมาเสิร์ฟก็คือกลิ่นปลาเค็มเตะจมูกเลย รสชาติกลมกล่อมมากแนะนำค่ะ ส่วนปลาคังผัดฉ่าจานเนี้ยก็คือเหมือนโยนปลาคังลงไปในดงผักสวนครัวความหอมถึงเครื่องสุดๆ แล้วเมนูกับแกล้มก็มีนะคะ อย่างเช่นหนังไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ร้านเล็กอาหารป่าเป็นหนึ่งในร้านที่หมิวกล้าบอกเลยว่ามาพัทยาต้องมาทานค่ะ
ที่นั่งกว้างขวางมีห้องคาราโอเกะแล้วก็สามารถรับทัวร์ได้ด้วยค่ะ
ร้านก็จะอยู่ตรงทางเลี่ยงเมืองพัทยาฝั่งขาออกไปกรุงเทพนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดความอร่อยก็ตามมาสร้างตำนานด่วน